สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น GTS หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ จากนั้นนะคะเลือกไปที่ เอฟ สี่ นะคะ เอฟ สอง โปรแกรมค่ะ เลือกโปรแกรม MLM นะคะ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะ เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ Use File นะคะ จะเป็นให้เรานะคะสามารถดึงไฟล์นะคะที่เรามีอยู่แล้วนะคะมาใช้ได้ค่ะ ส่วน เอฟ สอง นะคะ Don't Use นะคะ จะเป็นให้เรานะคะใช้แบบพื้นที่จริงนะคะ กดไปที่ เอฟ สอง นะคะ ค่ะ จะมีการหาระยะห่างแบบ สอง วิธีนะคะ จะมีแบบ เอฟ หนึ่ง นะคะ จากจุด A ไปจุด B จุด A ไปจุด C นะคะ หรือว่าจากจุด B จุด A ไปจุด B จุด B ไปจุด C นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเลือกแบบ เอฟ หนึ่ง นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดไปที่ เอ็ม อี เอ เอส ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ คลายล็อกตัวกล้องนะคะ เล็งไปจุดที่สองนะคะ กด เอ็ม อี เอ เอส ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เครื่องก็จะคำนวณจากจุด A ไปจุด B ออกมานะคะ ให้ดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม นะคะ เล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามค่ะ เสร็จแล้วกดไปที่ Meet นะคะ ค่ะ ตอนนี้เครื่องก็จะคำนวณค่าจากจุด A ไปจุด C นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สองเจ็ด เมตรนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ